ปล่อยลุยแล้วเจอ
ไหนขอดูผลงานหน่อยครับ
นั่นนะ
เจอ
โอ้โห
โอ้ย
ยอดอ่ะ
ไซส์นี้แหละแม่ชอบ
โอ้โห
อยู่แล้วอยู่แล้ว ยกขึ้นเลย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไม่ดูคันเลยยกปลา โดนแล้วครับโดนแล้วครับ กาย ครับ
โอ้โหเป็นน้ำกัน ก็ดีเราเองแหละเราส่งเราโดน
ปลายางหัวจิกของนายมอสเซียนปลานะครับ นี่ครับซอง มีสีขาวหางแดงและสีม่วงนะครับเดี๋ยวนี้จะลองสีขาว แล้วก็ สายพี สายพีน้ำมอสนะ น้ำมอสเซียนปลา สายพี อันนี้พี1นะถ้า สั่งมาพีทัก8เดี๋ยวมาลองลุ้นกันวันนี้จะได้แต้มไหม กับไม้ปลากายบ่อทราย
เนี่ย
เอา
จะดีนะมอสนะครับ
นากีกระดีน้ำมอสด้วยจากนารัน
สวัสดีครับ
นี่มากับบ่าวรันนะครับบ่าวรันไปบ้าน
<laughs> จะฝากผลงานไว้เลยครับผมเนี่ยกระดีนะมอสครับตัวนี้16กรัมนะครับตัวนี้16กรัม เดี๋ยวให้น้าโบไปใช้งานโอเค เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันเลยครับผม
โอเคครับไป ดูความลึกของมัน โอ้ตัวนี้ลึกว่ะ เฮ้ยโอ้โหขึ้นเนียนๆเลยด้วย โอ้โห ถ้ามีปืนนะไม่เหลือตรงนี้ <laughs> ขึ้นเนียนมาก ตัวไม่ใหญ่ไซส์มันโล2 โลนี่ ขึ้นเนียนๆเลย แน่นอน ขึ้นเนียนๆ ดูดิจะกัดไหม ตีย้ำเรื่อยๆ จุดนี้
แล้วเจอคุณจะกลัวมั่วๆดิกลัวตีปลาน่ะ
กอมั่วอะไรไม่มีปลาใหญ่
เอา
คุณจะไปกลัวนั่นนี่ ปล่อยรวยแล้วเจอ
โอ้
โอเค
ปล่อยรวยแล้วเจอ
ไหนขอดูผลงานหน่อยครับ
นั่นน่ะ
เจอ
โอ้โห
โอ้ย
ยอดอ่ะ
ไซส์นี้แหละแม่ชอบ
โอ้
แฮ่พี่น้อง ว่าเอ้ยมันมีหางคือปลาชะโด ไซส์นี้แม่ชอบ
นั่นน่ะ
แท้
ไปรวยแล้วเจอ
ดูทรงผมหน่อยดิ ของแท้อีหลีวะโอ้ยพี่ดอก
กว่าจะนิ่งก็กิ้งมาต่อ
นั่นไหนไหม
นั่นล่ะ
โอ้ยมิดกินทิม
อ๋อตัว
ตัวมันกินต่อไป นึกว่าชนต่อ
ขึ้นแล้ว
ของแท้อีหลีวะ กูนะ
โอ้โหไปข้างในบุญเหรอ
โอ้ยพี่น้องเลยกูนะ
ติดอะไรวะ คืออะไร โอ้ไม้ โอ้ยขายเก่า ใส่ขายไม่รู้จะเก็บ อยู่แล้วอยู่แล้ว ปลาคายอย่าโดดนะ โอ้ยโดดแล้ว โอ้โห เข้าลึกไหมเนี่ย ยกขึ้นเลย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไม่ดูคันเลยยกปลา คันหัก โอ้ยคุ้มค่าไหมเนี่ยคันหักเนี่ย กลืน โอ้ยปลาแค่นี้ คันหักเลย โอ้ไม่น่ายกเลย หักแล้ว ปลาตัวไม่ใหญ่นะแต่เมื่อกี้มัน คิดว่ามันไม่ใหญ่ก็เลยดึง เลยยกลองยกดู <laughs> คันหัก โอ้ คุ้มไหมเนี่ย โอ้มัน คันหัก โอ้ย คันหักเลยช่างมัน คันอยู่บ้านมีอยู่คันหนึ่ง โอ้ยมาดูผลงาน ปลายางหัวจิก ของน้ามอส เซียนปลา ยางหัวจิกของน้ำมอสเซียนปลานะ สีม่วงนะตัวนี้ โอ้โห คันหัก เสียดาย คันหักมีจะได้กลับมันแล้ว ใส่ปลาประมาณ โลครึ่งเกือบ2 โล ปลายางหัวจิกน้ำมอสนะครับเซียนปลา ดูปลาแค่นี้ รอสักคันหักเลย หัวจิกน้ำมอสนะครับปลายางสีม่วง คันหัก แค่นี้เองคันหัก ไปยก <laughs> คิดว่ามันไม่ใหญ่ไง ได้อยู่ประมาณโลครึ่ง เกือบ2 โล คันหักกลับบ้านครับพี่น้อง
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ กายให้สวย
8 โตแล้ว
9 10 11ปลากายตัวที่ทั้งหมด11แต้มนะเลย